ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักหนึ่งในรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าหรูที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากประเทศจีน นั่นคือ BYD Denza เอ็น เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้เป็นอีกก้าวสำคัญของ Line Up Denza ที่ผสานความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะไฟฟ้าที่น่าประทับใจ หากคุณติดตามการเติบโตของ BYD ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าคุณจะรู้ว่า เอ็น เก้า เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนว่าบริษัทกำลังขยายขีดจำกัดและยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับรถ เอส ยู วี ไฟฟ้า ตั้งแต่แรกเห็น BYD Denza เอ็น เก้า ปี สองพันยี่สิบหก จะสร้างความประทับใจทันที BYD ออกแบบให้มีลุคที่หรูหราสะอาดตาและทันสมัยพร้อมผสานความสปอร์ตอย่างลงตัว ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบกระจังหน้าแบบสอเขาและเส้นสายตัวรถที่มีความลู่ลมทำให้ เอ็น เก้า โดดเด่นทุกครั้งที่อยู่บนท้องถนน มือจับประตูแบบซ่อนและไฟท้ายแบบคาดยาวเสริมความล้ำสมัยให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การออกแบบทั้งหมดให้ความรู้สึกพรีเมียม สมดุลและทันสมัยตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ดูดีและใช้งานได้จริง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงความหรูหราทันที ห้องโดยสารออกแบบภายใต้แนวคิดความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและพื้นที่ใช้สอยวัสดุคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่ม และงานประกอบละเอียดบ่งบอกถึงความพรีเมียมอย่างแท้จริง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางระบบ D-Link อัจฉริยะของ BYD และแผงเรือนไมล์ดิจิทัลช่วยสร้างบรรยากาศที่ล้ำสมัยและเชื่อมต่อถึงกัน ระบบทำงานลื่นไหลกราฟิกคมชัดใช้งานง่ายส่วนผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับพื้นที่ขากว้างขวาง หลังคากระจกพาโนรามาและระบบปรับอากาศขั้นสูงที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายขึ้นอย่างมาก ด้านสมรรถนะ Denza เอ็น เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสมกับรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าระดับหรู ใช้แพลตฟอร์มไฟฟ้าขั้นสูงของ BYD ที่ให้กำลังดีการเร่งแซงนุ่มนวลและการจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ รุ่นที่ใช้มอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้พลังที่ยอดเยี่ยมพร้อมความมั่นคงในการขับขี่ แบตเตอรี่ Blade Battery อันโด่งดังของ BYD เป็นอีกไฮไลท์สำคัญด้วยความปลอดภัยสูงทนทาน และประสิทธิภาพเยี่ยมระยะทางวิ่งตอบโจทย์การใช้งานจริงทั้งการเดินทางไกลและชีวิตประจำวัน รองรับชาร์จเร็วทำให้ลดเวลาหยุดพักระหว่างการเดินทางได้ดี BYD ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยอย่างยิ่ง และ เอ็น เก้า ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และการเตือนจุดอับสายตาเซ็นเซอร์ และกล้องทำงานร่วมกันเพื่อช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและราบรื่น ทั้งบนทางหลวงการจราจรหนาแน่น หรือการจอดในพื้นที่แคบผสานกับความปลอดภัยของ Blade Battery ที่ทนความร้อนได้ดีและป้องกันแรงกระแทกทำให้ เอ็น เก้า มอบความสบายใจให้กับทุกครอบครัว ด้านความสะดวกสบาย เอ็น เก้า ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นไฟสร้างบรรยากาศลำโพงพรีเมียมการชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C หอไลจุดผู้โดยสารทุกคนสามารถเชื่อมต่อและเพลิดเพลินได้ตลอดการเดินทาง ผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้คุณควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้แบบไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวาง ปรับใช้งานได้หลายรูปแบบเหมาะทั้งทริปครอบครัวงานประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ในยุคที่รถไฟฟ้าพัฒนาอย่างรวดเร็ว BYD Denza เอ็น เก้า ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยการผสานความหรูหรานวัตกรรมและความคุ้มค่ามอบความพรีเมียมเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง หากคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ไฟฟ้าระดับหรูที่รวมทุกอย่างไว้ครบถ้วน Denza เอ็น เก้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืม